เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายของกิจกรรมที่ สามจุดเจ็ด หน้าที่ แปดสิบหก แล้วนะครับ ว่าจากกิจกรรมเนี่ยสรุปได้ว่าอย่างไรครับผม จากกิจกรรมเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้างครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคไตว่าผู้ป่วยโรคไตในไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการดูแลตนเอง และก็หมั่นดูแลสุขภาพของคนรอบข้างเราเพื่อให้ไม่เป็นโรคไตใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้ทำการสืบค้นมาแล้วว่าสาเหตุของโรคไตเนี่ยเกิดจากการกินอาหารที่เค็มจัดใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งวิธีการป้องกันและสาเหตุของโรคไตมาแล้ว เราก็สามารถสรุปได้ว่า สาเหตุหลัก ของโรคไตวาย มาจาก การรับประทาน อาหาร ที่มี รสเค็มจัด ดังนั้น เรา ต้อง งด รับประทาน อาหาร ที่มี รสเค็มจัด และ ทำให้ สุขภาพ ของตนเอง แข็งแรง จาก การ รับ ประทาน อาหาร ให้ ครบ ทั้ง ห้าหมู่ ดื่มน้ำ วันละ แปดแก้ว และ ออกกำลังกาย สม่ำเสมอ ทุกวันครับ เป็นประจำแล้วกันครับ ถ้าทุกวันอาจจะมากเกินไป เป็นประจำ พยายามออกไปวิ่งเล่นข้างนอก พยายามขยับร่างกายบ่อยๆ เท่านั้นก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วครับผม ดังนั้นนะครับ จากกิจกรรมนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่าสาเหตุหลักของโรคไตวายนั้นมาจากการรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด ดังนั้นเราต้องงดรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด และทำให้สุขภาพของตนเองแข็งแรง จากการรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว และออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับการสรุปของกิจกรรมนี้ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ